หลังจากการเปิดตัวแบบสั่นสะเทือนวงการปืนและตลาดปืนไมโครคอมแพคของ Sig Sauer พี สามหกห้า ที่ใช้แมกกาซีนแบบแถวครึ่งที่มีขนาดเล็กลงแต่ยังคงความจุได้มากเหมือนเดิม ทำให้ตลาดปืนไมโครคอมแพคลูกดกกลับมาคึกคักกันอีกครั้งครับ Springfield Armory คือหนึ่งในผู้ท้าชิงเจ้าแรกๆที่ส่ง Springfield Hellcat เข้าต่อสู้ โดยมีสัดส่วนปืนที่ใกล้เคียงกันแต่จุได้มากกว่า พี สามหกห้า หนึ่งนัด ทำให้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วซึ่ง Springfield Armory ก็ไม่ได้หยุดยั้งเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังคงพัฒนาปืน Hellcat อย่างต่อเนื่อง โดยการเพิ่ม Hellcat Pro ที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา โดยการนำเอาประโยชน์ของขนาดแมกกาซีนที่เล็กลงแต่จุได้มากมาใช้ แมกกาซีนของ Hellcat Pro มีความจุกระสุน สิบห้า นัด เทียบเท่ากับปืนขนาดคอมแพคอย่างเช่น Glock สิบเก้า นะครับ แต่ยังคงมิติและสัดส่วนอยู่ในช่วงของปืนขนาดซับคอมแพคที่มีความหนาเพียง หนึ่ง นิ้ว ทำให้มันเป็นปืนขนาดซับคอมแพคที่มีความจุมากที่สุดในตลาด ตัวปืนเปล่าพร้อมแมกกาซีนหนัก ห้าร้อยเก้าสิบ กรัมเทียบขนาดกับ Hellcat นะครับ ความยาวของสไลด์และด้ามต่างกันนิดหน่อย แต่มีความหนาเท่ากัน ลำกล้องยาวกว่า Hellcat ศูนย์จุดเจ็ด นิ้ว และ Hellcat Pro มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ส่วนฟีเจอร์สำคัญอื่นๆก็มีมาให้เหมือนกันหมดครับ ดีไซน์ของ Hellcat Pro นี้ออกแบบมาให้เป็นปืนสำหรับพกพา คันบังคับต่างๆ จึงออกแบบมาให้มีความแบนบางและแนบเนียนไปกับตัวปืนไม่ยื่นเกะกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันปลดสไลด์ คันค้างสไลด์ และปุ่มปลดแมกกาซีนครับ แต่ยังคงใช้งานได้สะดวกอยู่ และปุ่มปลดแมกกาซีนเปลี่ยนข้างซ้ายขวาได้นะครับแมกกาซีนของ Hellcat Pro ทำจากเหล็กชุบฮาร์ดโครมความจุ สิบห้า นัด ซึ่งหากรวมบวกหนึ่งในรังเพลิงเราก็จะมีกระสุนติดตัวถึง สิบหก นัดครับ ปากกระบอกปืนมีการเหลารอบๆสไลด์ให้ปลายสอบนะครับ รวมถึงเก็บขอบมุมให้มีความโค้งมนรอบตัวปืนเพื่อการพกพาและชักออกจากซองหรือกระเป๋าได้ง่ายครับ ลำกล้องทำจากเหล็กชุบขึ้นรูปแบบ Hammer Forge นะครับ ยาว สามจุดเจ็ด นิ้ว twist หนึ่งต่อสิบ ชุบผิวเมโลไนท์และปัดเงาทางลาดป้อนกระสุนมาจากโรงงานสไลด์ของปืนจะมีร่องจับกันลื่นตื้นๆทั้งหน้าและหลัง ซึ่งร่องนี้ออกแบบไม่ให้คมจนเกาะเกี่ยวเสื้อผ้าเวลาพก แต่ก็ยังจับดึงใช้งานได้สะดวก รวมถึงผิวสไลด์ทำแบบด้านนะครับ ชุบผิวเมโลไนท์ให้ความรู้สึกสักๆ ซึ่งเพิ่มการเกาะยึดได้ดีครับ มองจากด้านบนของสไลด์นะครับ เราจะเห็นโลโก้ของ Springfield นะครับ มีช่องคายปลอกกระสุนขนาดใหญ่ และเหนือรังเพลิงมี Chamber Indicator สำหรับตรวจสอบกระสุนในรังเพลิงครับ เมื่อมีกระสุนคาอยู่ในรังเพลิง พอมองเข้าไปเราจะเห็นปลอกกระสุนอยู่แบบนี้นะครับศูนย์หน้าฝังแท่งทริเทียม night sight เรืองแสง ล้อมรอบด้วยดวงสีเขียวขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนครับ ปาดหลังสไลด์มาเพื่อรองรับกล้องจุดแดงแบบไมโครครับ footprint แบบ Shield อาร์ เอ็ม เอส ซี นะครับ ส่วนศูนย์หลังร่องบากรูปตัว U ขอบขาวดึงดูดสายตา และเป็น Tactical Rack ใช้ใบศูนย์ช่วยดึงสไลด์เพื่อป้อนกระสุนได้ ชุดศูนย์หน้าหลังนี้ยกสูงพอที่จะพ้นฐานกล้องครับ ในกรณีที่ติดกล้องจุดแดงแล้วกล้องไม่ทำงานก็สามารถใช้ศูนย์เล็งได้ครับ คางปืนมีรางสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์นะครับ และมี plate หมายเลขประจำปืนฝังอยู่ในคางปืนและโครงชุดลั่นไกด้านใน ซึ่งจะเป็นเลขเดียวกันครับสำหรับทรงด้ามของ Hellcat Pro จะมีความโค้งเว้าตามสรีระมือของผู้ยิง ที่มีทั้งร่องนิ้วและร่องเว้าต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมต่อการวางตำแหน่งมือของผู้ยิง และใส่ texture ลายคล้ายกระดาษทรายลงไปบริเวณที่ต้องการยึดเกาะด้านหน้ามี checker กันลื่นบริเวณนิ้วโป้งทั้งสองข้างทำ texture กันลื่นสำหรับวางนิ้วไว้ให้ด้วย และตัวด้ามมีความยาวพอที่จะกำปืนได้ทั้งมือครบนิ้ว โดยรวมแล้วก็จัดว่า grip ปืนได้ถนัดและเกาะยึดดีมากครับ หน้าไกมีลิ้น safe แบบปืนระบบเข็มพุ่งทั่วไปครับ สังเกตดูนะครับว่าทรงของไกปืนโค้งนิดเดียวเกือบจะเป็นทรงตรงอยู่แล้วครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเหนี่ยวไกปืนได้ง่ายๆตรงๆกว่าไกทรงที่ค่อนข้างโค้งครับไกของ Hellcat Pro นี้มีการปรับปรุงใหม่จาก Hellcat รุ่นก่อนให้คมและ reset สั้นกว่าเดิม ซึ่งทำออกมาได้ดีครับ น้ำหนักไก หกจุดสองห้า ปอนด์ครับการถอดปืนนะครับ ปลดแมกกาซีน ค้างสไลด์ ดันคันปลดแมกกาซีนขึ้น ปลดสไลด์ เหนี่ยวไกลดเข็ม และดึงชุดสไลด์ออกทางด้านหน้า Springfield ดีไซน์การถอดปืนแบบนี้มาถือว่าปลอดภัยมากครับ เพราะเป็นการบังคับให้ค้างสไลด์เพื่อเคลียร์รังเพลิงก่อนการถอดทุกครั้งครับ ภายในจะมีสมอกั้นเข็มแทงชนวนนะครับ เสียเข็มพุ่งถอยหลังครึ่งทางก่อนลดตัวลงและหลุดครับ เท่ากับปืนกระบอกนี้มี safety สามอย่างคือ safe หน้าไก เข็มง้างครึ่งทาง และสมอกั้นเข็ม จัดว่าปลอดภัยมากครับ Unbox นะครับ เปิดกล่องกระดาษเจอซองผ้าใบทดสอบกลุ่มกระสุนจากโรงงาน คู่มือการใช้งาน โบชัวเอกสารต่างๆนะครับ กุญแจล็อกปืน แมกกาซีนพร้อมอุปกรณ์ช่วยโหลด ปืนหนึ่งกระบอกแถมแมกกาซีนสองอันครับ และมิติของปืนสามารถลงกล่อง idpa Compact Carry Pistol หรือ CCP ได้สบายครับ สำหรับปืนที่ยิงได้ดีนั้นประกอบไปด้วยชุดลั่นไกที่ดีนะครับ น้ำหนักในการออกแรงเหนี่ยวไกแต่ละนัดต้องได้พอกัน ด้ามปืนที่ดีจับถนัดเต็มมือ มีส่วนโค้งเว้าเข้ากับสรีระของมือ และมี checker กันลื่นที่เกาะยึดมือได้ดีในตำแหน่งที่เหมาะสมและชุดศูนย์เล็งที่มองถนัดจัดศูนย์ได้ชัดเจนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่ใน Hellcat Pro กระบอกนี้ เรื่องของระบบการทำงานไว้ใจได้ ความแม่นยำหายห่วงครับ จัดเป็นปืนอเนกประสงค์ขนาด compact ที่มีความแบนบาง ใช้กระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตร มาตรฐานที่มีความจุเหลือเฟือเมื่อเทียบกับขนาดของตัวปืน และมีระบบความปลอดภัยมาให้อย่างครบครันครับ ขอขอบคุณ หจก.ปืนเอราวัณ ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอ่านบททดสอบ Springfield Armory Hellcat Pro เก้ามิลลิเมตร อย่างละเอียดโดย ดอกเตอร์พนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืน ฉบับ ห้าแปดหนึ่ง มีนาคม หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ